ไฟรถหัวหน้าอ้วนคือเท่ แต่รถวัยรุ่นนี่ดีตัวนี่
ไม่ รถหมอลำหมู่เนาะ
<laughs>
หางเครื่องขึ้น
บ่ธรรมดาว่ะ สีฟ้า สีชมพู รถเจ้าคือว่าแม่นอันเวทีหมอลำ แต่หัวหน้าอ้วน สีฟ้า สีชมพูเลย โอ้ สวัสดีครับผม พ้อกับผมครับ พ่อใหญ่ทัดบ้านอยู่ท่ง นี่ก็มาเรียนงานอยู่เขมราฐบุงเขียวครับพี่น้อง งานเก็บเทหลุม หัวหน้าอาจารย์อ้วนมื้อนี้ เหลืออยู่สามคันเขาปาถิ่มไว้ เก็บงาน เก็บงานมื้อนี้ เดิกแท้ครับมื้อนี้ สุดยอดอาจารย์อ้วน หัวหน้าอวยพรเฮา โอ้ มีมาแจกนำมา สุดยอด สุดยอด ขอบคุณหลายๆ ครับป๋า ทีมงาน ทีมงาน ค่ำมืดครับพี่น้องมื้อนี้ ขยัน ขยัน ได้โค้กพี่น้อง